เรามาทบทวนนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ซึ่งมีกราฟเป็นเส้นตรง สมการเส้นตรงตัวที่ 1 นะคะ y ลบ y 1เท่ากับ m วงเล็บ x ลบ x 1สูตรนี้ m คือความชัน y 1กับ x 1ตรงนี้จะเป็นจุด 1 จุดที่เส้นตรงนั้นผ่าน ต่อไป สมการเส้นตรงรูปมาตรฐาน y เท่ากับ mx บวก c เห็นปะ m ก็คือความชันเหมือนกัน ต่อไป ax บวก by บวก c เท่ากับ 0 คือสมการเส้นตรงรูปทั่วไป a b c ต้องเป็นสมาชิกของจำนวนจริง และ a กับ b เนี่ยต้องไม่เป็นศูนย์พร้อมกัน ถ้านักเรียนเจอตัวแบบนี้ ความชันเราจะหาได้จาก m เท่ากับลบ a ส่วน b ลบ a ก็คือตรงนี้ ลบ a ส่วนด้วย b ไปดูตัวอย่างกัน จงหาความสัมพันธ์ซึ่งมีกราฟเป็นเส้นตรงที่ลากผ่านจุด 1 2 และ 4 3 อันดับแรกนักเรียนจะต้องหาความชันให้ได้ก่อน ทวนความชันหายังไง หาความชัน ความชันคือ m เท่ากับ y 1ลบ y 2ส่วนด้วย x 1ลบ x 2 y 1ลบ y 2 y 1ก็คืออันนี้ใช่ปะ y 1อันนี้คือ y 2 y 1ก็คือ2ลบ3ส่วนด้วย1ลบ4ก็จะได้2ลบ3ได้ลบ1ส่วนลบ3ก็เท่ากับ1ส่วน3ความชันของเราออกมาเป็น1ส่วน3เมื่อเราได้ความชันแล้วเราก็ไปเข้าสูตรสมการเส้นตรงจาก y ลบ y 1เท่ากับ m วงเล็บ x ลบ x 1พอเขาบอกว่าให้หาความสัมพันธ์ซึ่งมีกราฟเป็นเส้นตรง เราก็ใช้สูตรนี้y ลบ y 1ของเรา เราสามารถเลือกจุดนี้ก็ได้ จุดนี้ก็ได้ มันสามารถหาค่า ค่าสุดท้ายมันจะออกมาเท่ากัน ครูเลือกอันนี้นะ y 1เท่ากับ m ของเราก็คือ1ส่วน3คูณกับ x ลบ x 1ของเราก็คือ1 3 ตัวนี้หารอยู่ย้ายไปคูณก็จะเป็น 3 คูณกับ y ลบ 2 เท่ากับ x ลบ 1 คูณเข้า 3y ลบ 6 เท่ากับ x ลบ 1 แล้วเราก็จัดรูปนะคะให้ x กับ y ไปอยู่ด้วยกัน ที่อีกฝั่งหนึ่งเป็นตัวเลขก็คือย้ายให้หมด เรา x ลบ 3y ตรงนี้ก็จะเป็นบวก 6 ลบ 1 ตรงนี้เป็น 0 x ลบ 3y บวก 5 ดังนั้น สมการ ความสัมพันธ์ ของเส้นตรง ที่ผ่านจุด 1 2 และ 4 3 คือ ตรงนี้ใส่0ด้วยนะ x ลบ 3y บวก 5 เห็นไหม จงหาความสัมพันธ์ซึ่งมีกราฟเป็นเส้นตรงที่ลากผ่านจุด 1 2 กับ 4 3 เราก็ต้องหาความชันให้ได้ก่อนอันดับแรก เมื่อเราหาความชันของเส้นตรงของจุด 2 จุดนี้ แล้วเราก็เอามาใส่สมการ เราก็จะได้สมการความสัมพันธ์ของเส้นตรงแล้ว ไปดูข้อที่ 2 จงหาสมการเส้นตรงที่ลากผ่านจุด 2 1 และมีความชัน ข้อนี้มีความชันมาให้แล้ว ถ้ามีความชันมาให้แล้ว สมการเส้นตรงเราก็เข้าสู่เลย y เท่ากับ y 1 y ลบ y 1 เท่ากับ m วงเล็บ x ลบ x 1 วิธีทำแทนค่า y ลบ y 1 ก็คือเลข 1 เท่ากับ x ลบ x 1 ก็คือเลข 2 ทำเหมือนข้อเมื่อกี้เลย ตรงนี้หารอยู่ย้ายไปคูณ เท่ากับลบ 1 คูณกับ x ลบ 2 แบบนี้ แล้วเราก็เอา 2 คูณเข้าไปในวงเล็บ ลบ 1 ตัวนี้เราก็คูณเข้าไปในวงเล็บเหมือนกัน 2y ลบ2เท่ากับลบ x บวก2แล้วเราก็ทำการย้ายข้างเหมือนเดิมให้ฝั่งหนึ่งเป็น0อันนี้ x มันติดลบนะครูจะย้ายไปให้มันเป็นบวก x บวก 2y ลบ2ตรงนี้บวก2ก็เป็นลบ2เท่ากับ0 x บวก 2y ลบ4เท่ากับ0ดังนั้นสมการเส้นตรงที่ลากผ่านจุด2 1แล้วก็มีความชันลบ1ส่วน2ก็คือ x บวก 2y ลบ4เห็นปะมีจุดมีความชันแล้วก็หาสมการได้เลย ต่อไปตรงแสดงว่าเส้นตรง x 4x บวก 3y บวก5ขนานกับเส้นตรง 3y เท่ากับลบ 4x บวก7อันดับแรกเอาเส้นตรงคู่แรกเส้นตรงอันแรกมาหาความชันเส้นตรงอันที่2มาหาความชันเขาบอกว่ามันจะขนานกันได้ความชันจะต้องเท่ากัน เราต้องมาหาความชัน หาความชัน ของ 4x บวก 3y บวก5ความชันเห็นปะเท่ากับ0ตรงนี้มีเท่ากับ0ด้วยนะคะโจทย์ไม่ครบ 4x บวก 3y บวก5เท่ากับ0 m จะเท่ากับลบ a ส่วน b เท่ากับลบ4ส่วน3เห็นปะความชันของเส้นที่1ก็คือ 4x บวก 3y บวก5เท่ากับ0จะได้ลบ4ส่วน3ต่อไปเรามาหาความชันของอีกอันหนึ่ง ความชันของ 3y เท่ากับลบ 4x บวก7เราก็ต้องทำข้างนึงให้เป็น0จัดรูปให้มันเหมือนแบบนี้ก่อน จัดรูปนะก็จะเป็นลบ 4x บวกลบ 3y บวก7เท่ากับ0เสร็จแล้ว m เท่ากับลบ a ส่วน b เท่ากับลบวงเล็บ เห็นปะตรงนี้เป็นลบ4เราก็เอาลบ4มาเลยลบ4ส่วนด้วยลบ3ข้างบนลบคูณลบ4ก็จะได้4ส่วนด้วยลบ3เห็นปะความชันทั้งสองเส้นนี้เท่ากันแปลว่า เส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันนะดังนั้น เส้นตรงสองเส้นนี้ ขนานกัน นักเรียนดูข้อนี้นะคะ จงหาสมการเส้นตรงที่ผ่านจุดลบ4ลบ5และตั้งฉากกับเส้นตรงที่ผ่านจุด1 2กับ6 5เขาบอกว่ามันตั้งฉากกัน ตั้งฉากกันตรงนี้หมายความว่าความชันเนี่ยต้องคูณกันใช่ไหม คูณกันเท่ากับลบ1ดังนั้นเราจะต้องมาหาให้ได้ก่อนว่าสมการเส้นตรงที่ผ่านจุดตรงนี้มีความชันเท่าไหร่ มันมีจุด2จุดใช่ไหม สามารถหาความชันได้ แล้วก็คือเลย m เท่ากับ y 1ลบ y 2ส่วนด้วย x 1ลบ x 2เดี๋ยวก็เท่ากับ y 1ก็คือ2ลบ5ส่วนด้วย2ลบ5 1ลบ6ก็ได้ลบ3ส่วนลบ5ก็คือ3ส่วน5แล้วเขาบอกว่ามันตั้งฉาก ถ้าตั้งฉากแปลว่าความชันอีกอันหนึ่ง อันนี้ให้เป็น m1 นะ m2 m1 คูณ m2 อันนี้เราจะหา m1 ก่อน แล้วตรงสมการเส้นตรงนี้ก็คือเราต้องรู้ m2 m2 3ส่วน5เมื่อ m2 ก็จะเป็นลบ5ส่วน3เพราะว่ามันต้องคูณกันได้ลบ1ตรงนี้นะ ถ้าคูณด้วยลบ5ส่วน3เท่ากับตัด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 เหลือลบ1เห็นปะคูณกันได้ลบ1แล้ว ดังนั้นเราก็มาหาสมการเส้นตรง y ลบ y 1เท่ากับ m วงเล็บ x ลบ x 1 y ลบ y 1ของเราจะต้องเป็นจุดตรงนี้ที่ผ่านจุดตรงนี้ลบ4เท่ากับเขียนผิดต้องเป็นลบ5นะคะ y เท่ากับเท่าไหร่ลบ5ส่วน3คูณกับ x ลบกับลบ4ก็จะกลายเป็น y บวก5เท่ากับลบ5ส่วน3คูณกับ x บวก4เสร็จแล้วเราก็ย้าย3ขึ้นไปคูณ y คูณกับ3คูณกับ y บวก5เท่ากับลบ5คูณกับ x บวก4 3y บวก15เท่ากับลบ 5x บวกลบ20 ก็จะเป็น 5x บวก 3y บวก 15 บวก 20 เท่ากับ 0 5x บวก 3y บวก 35 เท่ากับ 0 ดังนั้น สมการเส้นตรงที่ผ่านจุดลบ4ลบ5ก็คือ ตรงนี้ 3x บวก 3y บวก 35 เท่ากับ 0 อะ โอเค นักเรียนทบทวนนะคะ เดี๋ยวจะนัดสอบอีกครั้งนะคะ